ชีวิตในแต่ละวันของบุ๋มมีงานหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำทั้งงานหลักในการเป็นพิธีกร การเป็นนักแสดง งานสอนหนังสือ รวมถึงงานเดินแบบถ่ายแบบ แม้บุ๋มจะทำงานหลาย ๆ อย่าง แต่บุ๋มก็ฝันถึงงานที่มีรายได้ที่มั่นคง วันนี้บุ๋มจึงเลือกทำธุรกิจของคัดสรร อินโนเทคที่ทำได้แบบง่าย ๆ และทำให้บุ๋มมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอย่างที่บุ๋มต้องการ สวัสดีค่ะคุณพี่ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ลองผลิตภัณฑ์หรือยัง แล้วเป็นไงคะ หลับลึกขึ้นไหมคะ แล้วเรื่องผิวล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ผิวลื่นขึ้นไหม แล้วหน้าใสขึ้นบ้างหรือเปล่าคะ นั่นไง <laughs> สนใจเหรอคะ ถ้าคุณพี่สนใจเนี่ยนะคะ ตอนนี้คัดสรรอินโนเทคเขามีโปรโมชั่นประจำสัปดาห์ด้วยนะ ได้เลยค่ะ โอนเงินเข้าบัญชีบุ๋มได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมล่ะคะ แค่ช่วงสั้นๆก่อนไปทำงาน บุ๋มก็มีรายได้เข้ามาแล้วล่ะค่ะ และนี่แหละค่ะ รูปแบบธุรกิจที่ง่ายแสนง่ายที่บุ๋มเลือกทำ ธุรกิจเครือข่ายน่ะเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะ คัดสรรอินโนเทคเป็นอะไรที่ง่าย แล้วก็ดีกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
พี่บุ๋มค่ะรถตู้มารอแล้วค่ะ
จ้า จะไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะ ถ้าอยากรู้จักคัดสรรอินโนเทคให้มากกว่านี้ ตามบุ๋มมาสิคะ วันนี้ด้วยกระแสของโลกที่เปลี่ยนไป เทคโนโลยีการสื่อสารก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ทำให้การทำธุรกิจยุคใหม่ต้องปรับตัวให้ทันต่อกระแสของโลก กระแสของอีคอมเมิร์ซกำลังมาแรงในปัจจุบัน รวมถึงธุรกิจด้านความสวยความงามก็ไม่เคยตกเทรนด์ มีการนำนวัตกรรมใหม่ๆมาปรับใช้ได้อย่างลงตัว ในเมื่อโลกเปลี่ยน รูปแบบของธุรกิจก็เปลี่ยนตาม วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับธุรกิจของคัดสรรอินโนเทคที่ทำได้ง่าย ฉลาด และทันต่อกระแสโลกธุรกิจยุคใหม่ค่ะ
ทำงานเป็นไงบ้างอะแก
ช่วงนี้ซีเรียสมากเลยแกเนี่ยไม่ค่อยได้พักผ่อนเลย
อุ๊ย
อะไรแก
ดูดิริ้วรอยเต็มเลยอะแกดูดิ
แกอย่ามาโอเวอร์
ไหนไหนแกให้ฉันดูซิ
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
หางตาแกนี่เหมือนกระโปรงพีชสมัยเรียนเลยอะ
นี่ ไอ้บ้า
คุยไม่ไหวอะแก
จริง
เทรนด์ความสวยความงามใหม่ๆอ่ะ ปรึกษาฉันได้ฉันไม่เคยพลาด
เนี่ยมีคนมาชวนฉันไปฉีดโบท็อกซ์ด้วยนะ
หยีโบท็อกเหรอไม่เอาด้วยหรอก
อุ๊ยโบท็อกฟิลเลอร์ไม่เอาด้วยคนนะ แพ้ขึ้นมาจะทำไงแกแล้วยังเสี่ยงเจ็บตัวอีกแล้วเนี่ย คนไปฉีดมาแล้วอ่ะเสี่ยงแพ้ด้วยนะ น่ากลัวมากอ่ะ
ตอนเนี้ยมีสเต็มเซลล์ที่ใช้ทานน่าสนใจมากๆเลยนะเขาว่าทานแล้วจะสวยผิวดีผิวลื่นด้วยนะแก
หยีอยากลองอ่ะฉันอยากกินอะไรที่ทำให้สวยอ่ะแต่ว่าถ้ากินแล้วต้องสมัครสมาชิกกรอกเอกสารแล้วต้องถึงซื้อของเขาได้ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ใช่ค่ะถูกต้องที่สุด
ไม่เอาเลยนะ ถ้าต้องมาทำขายตรงแล้วต้องมาชวนคนซื้อของอ่ะเจ๊ขอบายค่ะ
ใช่ แบบว่าไม่ชอบชวนใครอะ คือจริงๆอะสินค้าเขาก็ดีนะแต่บางพฤติกรรมที่ชอบมาตื้อมาง้อมาขอขายอะไรแบบเนี้ยไม่เอาด้วยอะฉันแค่อยากกินให้สวยแบบชิลๆเฉยๆอะ
คัดสรรอินโนเทคเราเข้าใจคุณค่ะ คุณไม่ต้องยุ่งยากอะไรทั้งนั้น เพียงแค่คุณเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของเราในแพ็กเกจต่างๆ ก็สามารถรับสิทธิพิเศษ และสิทธิประโยชน์จากเราได้เลย ไม่ต้องเสียค่าสมัคร ไม่ต้องมากรอกเอกสารให้ยุ่งยาก ไม่ต้องรอการอนุมัติ ถ้าเพียงคุณแนะนำผลิตภัณฑ์และบอกต่อ ก็สามารถรับสิทธิพิเศษจากการแนะนำเริ่มตั้งแต่ 600 ถึง 12,000 บาททันที เป็นวินาทีได้ไม่จำกัดค่ะ
คุณก็เห็นว่าชีวิตผมอ่ะต้องอยู่กับคอมพิวเตอร์ทั้งวัน ต้องออนไลน์ตลอดเวลา ผมอยากมีเงิน อยากมีธุรกิจเสริม อยากได้ธุรกิจที่ทำออนไลน์ได้ แต่ผมอ่ะไม่อยากเข้าร่วมประชุม ไม่ชอบรวมกลุ่ม ผมอ่ะไม่มีเวลาที่จะมานั่งแพ็คสินค้า ไปส่งสินค้าที่สำคัญนะครับ ผมไม่มีเงินมากพอที่จะสต็อกสินค้าจำนวนมากๆ ยิ่งถ้าผมทำตรงนี้นะ ผมก็ต้องทำธุรกรรมทางการเงิน ต้องมีเครื่องรูดบัตร ต้องรับเงินสด ต้องไปโอนตู้ บางครั้งนะครับวุ่นวายไม่สะดวกต้องรอคิวทำให้งานที่ผมทำหน้าจอไม่คล่องตัว ยิ่งถ้าเกิดผมมานั่งคิดโปรโมชั่นให้ลูกค้าด้วยนะครับ ผมก็ต้องมานั่งออกแบบเอง โฆษณาเอง ลงทุนเอง แล้วก็ต้องทำคนเดียวด้วยครับ แย่เลยครับ
คัดสรรอินโนเทคเราเข้าใจไลฟ์สไตล์การทำงานของคุณค่ะ เราจึงมีธุรกิจในรูปแบบของ e-commerce 100%ที่คุณสามารถทำได้สะดวก ง่ายดายเพราะเราออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง และพัฒนาธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ในรูปแบบคัดสรร Currency ที่จะทำให้การเงินของคุณง่ายขึ้น ที่สำคัญ คัดสรร อินโนเทคมีการจัดการด้านการตลาดครบวงจร มีโปรโมชั่น สื่อส่งเสริมทางการตลาดให้กับธุรกิจของคุณ ตัวคุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องจัดส่งสินค้า เพราะเราจัดการให้คุณสามารถรับสินค้าได้ถึงบ้าน นอกจากนี้คัดสรรอินโนเทคมีสิทธิพิเศษจากค่าแนะนำในรูปแบบค่าคีย์ออนไลน์ สูงถึง 1,500 บาทต่อรายการ และมีค่าลิขสิทธิ์ คุณสามารถสร้างกำไรเริ่มต้นได้ 30,000 บาท และไม่จำกัดรายได้ ถ้าองค์กรของคุณเติบโต รู้ไหมคะ ว่าบางคนได้ค่าลิขสิทธิ์กันเป็นล้านเลยนะคะ
แล้วถ้าป้าใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นล่ะออนไลน์เลยอ่ะป้าก็ไม่รู้จัก แต่ก็อยากมีเงินเพิ่มนะ ขายของก็ไม่ค่อยมีพอใช้อ่ะแต่ถ้าจะให้บอกต่อของดีๆกินแล้วสวยทานง่ายอร่อยไม่ขมแถมพกพาสะดวกด้วยโอ้ยแบบเนี้ยนะใครๆก็ชอบก็ทำให้เราสาวขึ้นสวยขึ้นนะ ใครจะไม่เอา ยิ่งมีให้ชิมฟรีน่ะ มีไหมล่ะ แนะนำเพื่อนฝูงน่ะป้าว่าง่ายบอกง่ายมีคนสนใจเยอะเรื่องแบบเนี้ยป้าไม่ชอบชวนใครมาเป็นสมาชิกนะ ป้าอายเขาพูดก็ไม่เก่งทำธุรกิจอย่างอื่นไม่เป็นนอกจากขายของนี่แหละ
ไม่มีปัญหาค่ะ ออนไลน์ไม่เป็นก็ทำธุรกิจร่วมกับเราได้ค่ะ แค่เพียงเริ่มจากการใช้ผลิตภัณฑ์ให้ตัวเอง เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ แล้วคุณก็พกผลิตภัณฑ์ติดตัว แจกให้คนที่สนใจชิมฟรี ตอบคำถามง่ายๆ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ว่าดีอย่างไร ถ้าคนที่ชิมแล้วสนใจ หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ คุณก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆ มากมาย และได้รายได้เป็นวินาทีและรายวัน คุณสามารถนำเงินไปใช้ได้ทันทีไม่ต้องรอถึงสิ้นเดือน ที่สำคัญคุณยังมีเวลาดูแลร้านค้า ธุรกิจที่คุณทำอยู่ แบบไม่ต้องเสียรายได้หลักด้วยค่ะ
สำหรับผม เรื่องเงินลงทุนไม่ใช่ปัญหา เพราะผมเองก็อยากจะมีธุรกิจเพิ่ม อยากจะมีรายได้เพิ่ม อยากจะมีเงินที่เพิ่มมากขึ้น แต่ ถ้าจะให้ผมไปลงทุนธุรกิจแบบเครือข่ายแบบเดิมๆที่ทำกัน ไม่เอาด้วยนะครับ ผมเคยลองมาเยอะ เจ็บตัวมาก็เยอะ ถ้าจะให้ผมกลับไปทำธุรกิจแบบเดิมๆ ต่อให้สินค้าดี ใช้แล้วได้ผลดี ผมก็ไม่เอาด้วยนะครับ
สบายใจได้ค่ะ เพราะคัดสรร อินโนเทค ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆที่คุณเคยรู้จักแน่นอนค่ะ แต่เรามีรูปแบบธุรกิจแนวใหม่ทั้งหมด เรามี Business Model และการบริหารการตลาดที่จะดูแลธุรกิจของคุณทำให้คุณสามารถสร้างรายได้เพิ่มได้สูงถึงเดือนละ 3 ล้านบาทได้ไม่ยาก และไม่มีขีดจำกัด ด้วยทีมงานระดับมืออาชีพของเราค่ะ แตกต่างจนปัจจุบันมีผู้ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมากแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะ คือธุรกิจแนวใหม่ของคัดสรร อินโนเทค ที่ไม่ว่าบุ๋มหรือใครๆ ก็สามารถเลือกทำได้เองแบบง่ายๆ มาทำธุรกิจกับคัดสรร อินโนเทค ร่วมกับเราสิคะ